สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับเนาะผมบ่าวเต๋าอยู่ช่องเต๋าสายกลางเนาะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนเนาะครับมาปลูกผักชีไทย หรือผักชีจีนไว้กินเองเนาะครับในน้ำเนาะครับเฮาบ่ได้ปลูกลงดินเพราะว่าช่วงนี้จะเข้าหน้าฝนแล้วเนาะครับเฮาปลูกในดินเนาะครับ เวลาฝนตกมาผักชีเฮาชอบเปื่อยเนาะครับชอบเน่าเนาะครับนี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาฝนตก ดุๆเนาะครับเฮ็ดให้ดินเนาะครับมีความชุ่มชื้นเนาะครับเฮ็ดให้รากผักชีเฮาเน่าเนาะผมก็จะพาทุกคนมาปลูกในน้ำเนาะครับโดยการปลูกในตะกร้าเนาะครับเดี๋ยวมาเบิ่งวัสดุอุปกรณ์เนาะครับก่อนที่เฮาสิปลูกเฮาสิมีอิหยังแหน่เนาะครับเนาะตัวนี้ก็จะเป็นเนาะครับ เมล็ดผักชีเนาะครับผมใส่ตาบิ๊กเอเนาะครับนี่ตัวนี้ห่อหนึ่งก็ประมาณเก้าสิบบาทเนาะครับทุกคนนี่ห่อใหญ่เลยตัวนี้ห้าร้อยกรัมเนาะครับนี่ห้าร้อยกรัมปลูกแบบโอ้คุ้มๆเลยเนาะสุดคุ้มเลยเนาะครับทุกคนแล้วก็จะมีตะกร้าเนาะครับนี่ตะกร้าตัวนี้เนาะครับก็มีกระติกเนาะครับกระติกตัวนี้ก็ใส่ประมาณสิบลิตรเนาะครับนี่ กระติกสิบลิตรสำหรับคนที่บ่มีกล่องโฟมเนาะครับก็สามารถใส่กระติกได้เนาะครับเนาะนี่กระติกแล้วเอามาสวมให้มันสวมกันได้เนาะครับแล้วก็จะมีน้ำเนาะครับทุกคนน้ำเป็นน้ำเปล่าเนาะครับนี่น้ำบาดาลหรือน้ำเขาเอิ้นหยังน้ำประปาก็ได้เนาะครับทุกคนนี่แล้วก็จะมีปุ๋ย A เนาะครับนี่ปุ๋ย B เนาะครับสองตัวนี้เนาะครับเฮ็ดให้ผักเร่งการด้านเร่งการเจริญเติบโตนะครับทุกคนนี่แล้วก็จะมี เนาะครับ ตัวนี้จะเป็นกะละมังเนาะครับที่ผมจะเอาไปร่อน เอาขี้งัวเนาะครับเพราะว่า เฮาบ่มีขุยมะพร้าวเนาะครับบ่มีพิษมอดผมจะลองเอาขี้งัวเนาะครับขี้งัวเก่าเนาะครับที่เฮาเอาไว้ตามคอกตามหยังเนาะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเอาเนาะครับ ตอนนี้ผมก็ได้พาทุกคนเนาะครับมาถึงบ่อนขี้งัวเก่าแล้วเนาะนี่ขี้งัวเก่ามันก็จะเป็นจังซี่เนาะนี่ มุนๆจังซี่เนาะเฮาบ่ได้เอาขี้งัวใหม่เนาะครับทุกคนเอาขี้งัวเก่าเนาะที่มันอยู่ ประมาณเป็นปีแล้วเนาะครับมันจะย่อยสลายแบบนี้เนาะผมก็จะเอาไปเลย กรอบเอาไปเลย ตัวแบบนี้ก็นี่เนาะครับนี่จะดีเลยเนาะครับเดี๋ยวจะ ลองเอาไปปลูกเบิ่งเนาะครับว่ามันจะได้ผลบ่เนาะครับทุกคน เอาขี้งัวมาได้แบบนี้แล้วเนาะครับ เฮาก็ยังปลูกบ่ทันได้เนาะครับทุกคน เฮาต้องเอามาร่อนเนาะครับนี่ ผ่านตะแกรงเนาะ ตะแกรงก็ต้องเป็นรูใหญ่แหน่จักหน่อยเนาะครับ เพื่อให้เขาร่อนแบบนี้เนาะนี่ เฮาจะร่อนเอาจั่งซี้เนาะครับทุกคน เขาก็จะตกมาแบบนี้เนาะครับนี่ มันก็จะเป็นคล้ายๆขุยมะพร้าวเนาะครับ คล้ายๆ พีดมอสเลยครับนี่ เขาจะออกโตนุ่มๆแน่เนาะครับทุกคน หลังจากที่เฮาได้ร่อนขี้งัวเก่าเสร็จแล้วเนาะครับ ถ้าทุกคนเนาะครับมีไตรโคโดมาเนาะครับ ก็สามารถเอามาผสมกับขี้งัวตัวนี้ได้เนาะครับนี่ เพื่อป้องกันเชื้อราเนาะครับ เวลาเฮาปลูกผักชีเนาะครับ ผักชีเฮาจะบ่ได้หากเน่าหากเปื่อยเนาะครับทุกคน แล้วก็มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเนาะครับนี่ ขั้นตอนต่อมาเนาะคือเฮาจะเอาน้ำเนาะครับนี่มาเทใส่กระติกแบบนี้เนาะครับนี่เทไปเลย นี่เนาะครับ กะว่าเทไปเนาะครับนี่ให้น้ำมันเสมอดากตะกร้าตัวนี้เนาะครับทุกคนนี่ นี่อย่าเอาหลานหลายจนเกินไปเนาะครับ นี่เอากะว่าให้มันอยู่พอดีมือเฮาแตะไปเนาะครับ ให้มันเปียกแบบนี้เนาะครับ แล้วก็ เฮาจะเอาขี้งัวเนาะครับนี่มาโรยใส่จั่งซี้เลยนี่ เทใส่ ตะกร้าให้มันเต็มเลยเนาะครับ นี่นี่เนาะครับนี่ เราก็จะจะจงไว้จักหน่อยเนาะครับ เพื่อไว้กบหน้าเนาะครับนี่ นี่เนาะครับ กดลงแล้วเคลียร์ปรับขี้งัวให้มันเสมอเนาะนี่ ต่อมาเราก็จะเอาเม็ดผักชีเราเนาะนี่ นี่เนาะครับนี่ หว่านลงเลย โอ้ นี่ เอา อุ้ย หว่านเสร็จเนาะครับ เราก็จะเคลียร์เนาะครับนี่ เคลียร์ เคลียร์เพื่อให้มันเสมอกันเนาะนี่ เราจะหว่านทีจักหน่อยเนาะครับ บางเทื่อมันจะบ่ค่อยงอกเนาะนี่ หว่านเผื่อไว้เนาะครับ เวลานั้นเราค่อยไปดึงออกเนาะครับทุกคน หว่านได้แบบนี้แล้วเนาะครับ เราก็จะเอาขี้งัวเนาะครับ ตัวเก่าที่เรา ร่อนไว้เนาะครับนี่ มา โรยเนาะครับ กบหน้าดินไว้ กบหน้าเม็ดผักชีไว้ บ่ต้อง โรยหนาจนเกินไปเนาะครับนี่ กบแบบประมาณเราแนมเห็นเนาะครับ โอ้ยแนมบ่เห็นเนาะครับนี่ ประมาณจักครึ่งเซนเนาะครับนี่ กบเสร็จแล้วเนาะครับ เราก็จะรดน้ำตามเลยเนาะครับนี่ เจอจักหน่อยเนาะครับนี่ นี่เนาะครับ กดโอ้ยแบบนี้เนาะครับนี่ เพื่อให้เม็ดผักชีเขาเปียกเนาะครับ ถ้าว่ามันลอยขึ้นเนาะครับ เราก็จะเอาเอาเนาะครับนี่ ขี้งัวมากบไว้จั่งซี้ได้อีกเนาะ ต่อมาเนาะครับเราก็จะหาเสื่อเก่าหรือผ้าเก่าเนาะครับหรือผ้าขนหนูก็ได้เนาะครับนี่มาคลุมไว้เนาะครับจั่งซี้ทิ้งไว้ประมาณ หกถึงสิบมื้อเนาะครับค่อยมาเปิดผ้าเบิ่งเนาะครับทุกคนว่าเขาจะมีอัตราการงอกบ่เนาะตอนนี้ผ่านมาหกมื้อแล้วเนาะครับทุกคนผักชีที่เฮาหว่านไว้เนาะครับนี่ในตะกร้าแบบนี้เนาะครับเฮาก็จะเปิดผ้าออกเนาะครับนี่ โอ้ ถ้าเปิดผ้าออกแล้วเนาะครับถ้ามันงอกแบบนี้เนาะครับให้เฮาเอาผ้าออกเลยเนาะครับบ่ต้องเอาผ้ามาคลุมอีกเนาะบัดนี้เฮาก็ รดน้ำไว้เลยเนาะครับนี่รดน้ำ รดน้ำเพื่อให้เม็ด บางเม็ดเนาะครับบ่ถูกน้ำเนาะครับให้เขาถูกน้ำให้เขาดูดน้ำเนาะครับเพื่อจะเพิ่มอัตราการงอกขึ้นดีได้ดีกว่าเก่าเนาะครับทุกคนมาเบิ่งผักชีที่ผมหว่านไว้ในตะกร้าแบบนี้เนาะครับโดยการใส่ขี้งัวเนาะครับเฮาบ่ได้ใส่ขุยมะพร้าวเนาะครับบ่ได้ใส่พีทมอสเนาะครับนี่อุ้ยเนาะครับทุกคนอัตราการงอกเพิ่นอู้งอกเต็มบึบเนาะครับนี่เต็มอาญะเลยเนาะครับนี่ แล้วก็มื้อนี้ผ่านมาสิบสามมื้อเนาะครับผมก็จะมาเติมปุ๋ย น้ำให้เขาคือจะเป็นปุ๋ยตัวนี้นะครับนี่ปุ๋ย A แล้วก็จะเป็นปุ๋ย B เนาะครับนี่น้ำในกระติกตัวนี้เนาะครับอยู่ที่สิบลิตรเนาะครับผมก็จะใส่อยู่ที่ประมาณ สามสิบมิลลิลิตรเนาะนี่อู้เดี๋ยวเสียอื้อระบบหักกำลังออกเนาะนี่ทุกคน เดี๋ยวเอาออกมาวางไว้นี่ก่อนเนาะเพื่อจะเอาน้ำ เอ บี เนาะครับนี่ใส่ในน้ำตัวนี้เนาะนี่ เดี๋ยวเอาวางลงก่อน สามสิบ สามสิบ มิลลิลิตร เขย่าก่อนเนาะครับทุกคนนี่เขย่าก่อน ว่า เอ บี เฮาเอาไว้โดนแล้ว นี่เนาะครับอุ้ย สามสิบมิลลิลิตร นี่ ตัดพอ นี่นะครับใส่ไปเลยจ้ะ ใส่แล้วคน ถ้าทุกคนเนาะครับ เบิ่งน้ำเนาะครับนี่ในตะกร้าตัวนี้เนาะครับนี่น้ำในตะกร้าตัวนี้ถ้ามันหลายท่วมแบบนี้เนาะครับก็ให้ทุกคนเทน้ำออกถ้าน้ำมันห่างจากจากตะกร้าตัวนี้ หลายเฮาก็เติมเข้าไปเนาะครับให้มันกะว่ามันอยู่เสมอกับนี่ต้นครับนี่เวลาหากหาก หากผักชีมาอยู่แบบนี้เขาจะได้กินปุ๋ย เอ บี ได้เนาะ ต่อมาก็เติม B เนาะครับนี่ สามสิบซ้ำกันเนาะนี่ใส่ไปเลย ปุ๋ย เอ บี เขาจะใส่เทื่อเดียวเนาะครับทุกคนนี่ ผสมเข้ากันได้แบบนี้แล้วเราก็จะเอา ตะกร้าที่เราเอาออกมานี่ครับไปวางลงเลย นี่ ยกเบิ้ง ถ้ามันบ่ถึงเราก็ สามารถนี่เติมเติมไปทางนี้ก็ได้เลย เทลงไปจังซี่ก็ได้ นี่นะครับ เดี๋ยวน้ำเขาจะซึมอยู่ในนี่เองเนาะเขาจะไหลลงไปหาน้ำตั้งกระติกตั้งแต่ตัวนี้โอเค ทิ้งไว้เลยเนาะครับทุกคนปล่อยไว้เลย อุ้ย เป็นหูเลยวะ เอาเป็นหยัง ผักชีอายุได้ครบยี่สิบสองมือแล้วเนาะครับทุกคนนี่ เขาเริ่มมีใบจริงเนาะครับ ประมาณสองใบเนาะครับหนึ่งใบหน่อยแล้วก็สองใบแบบนี้เนาะนี่ เขาเริ่มเขียวงามแล้วเนาะครับให้ทุกคนยกเบิ้งเนาะครับนี่ยกเบิ้งน้ำเนาะ อีเอ ถ้าน้ำมันลดแบบนี้เนาะครับเราก็สามารถเติมได้เนาะถ้าคนบ่บ่เติมเนาะครับก็สามารถพดเอาแบบนี้ก็ได้เนาะครับนี่หาบัวเนาะครับมาลดเอาเนาะครับนี่หดเอาแบบนี้เนาะครับนี่หดให้มันเปียกไปเลย น้ำที่มัน ตกลงไปเนาะครับเดี๋ยวมันจะซึมลงไปหากระติกที่อยู่ทางใต้เองเนาะ นี่ ผักชีอายุได้ครบยี่สิบเจ็ดมื้อแล้วถ้าทุกคนเนาะครับเห็นใบเหลืองจังซี่เนาะครับเฮาบ่ต้องตกใจเนาะครับเพราะว่า บางเทื่อเฮาใส่น้ำหลายจนเกินไปเนาะครับหากเขาเหี่ยวเนาะครับหากเขาเน่าเนาะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวเขาจะฟื้นโตเองเนาะครับทุกคนเดี๋ยวจะมาเบิ่งใบจริงเขามีจักใบแล้วเนาะนี่ หนึ่งสองสามแล้วเนาะครับนี่ มีมีใบจริงสามใบแล้วก็จะมี ใบน้อยเนาะครับคือใบที่สี่กำลังออกมาเรื่อยๆเนาะครับทุกคนนี่ งามแล้วเนาะ ผักชีที่ผมปลูกไว้ในตะกร้าแบบนี้เนาะครับทุกคนอายุเขาได้ครบหนึ่งเดือนแล้วเนาะครับนี่ต้นขนาดนี้เนาะครับเขาเริ่มมีใบจริงเนาะครับสามถึงสี่ใบเนาะครับทุกคนเราก็สามารถเก็บกินได้แล้วเนาะครับนี่เก็บดินแบบนี้เนาะถอนขึ้นไปเลยนี่ หลายคนจะถามว่าต้นเฮาคือน้อยลีบจังซี่เนาะครับนี่ถ้าเฮาปลูกในน้ำเนาะครับบางเทื่อเนาะครับเป็นอยู่ที่สายพันธุ์เนาะครับเขาจะต้นน้อยต้นลีบเนาะครับนี่ต้นขนาดนี้เนาะครับเฮาก็สามารถเก็บกินได้แล้วเนาะนี่ เฮาก็เลือกเอาต้นสูงๆเนาะครับถามว่ามีความหอมบ่นะครับความหอมก็มีเนาะครับทุกคนเขาเริ่มมีความหอมแล้วเนาะครับนี่สำหรับราคาผักชีแพงเนาะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยเนาะครับนี่ส่ำนี้ก็เฮาก็สามารถปลูกได้เนาะครับเฮาปลูกไว้กินเองเนาะครับเฮาจะประหยัดเนาะครับเงินในกระเป๋าเฮาได้หลายบาทเนาะครับต่อเดือนเนาะครับนี่เฮาก็ปลูกไว้โชว์เขาก็ได้เนาะครับปลูกผักชีในน้ำเฮาก็ปลูกบางอย่างเนาะครับนี่สูตรที่ผมปลูกให้เบิ่งเนาะครับทุกคนสามารถปลูกได้เนาะครับถ้าทุกคนบ่เข้าใจหยังก็สามารถทัก มาหาผมได้เนาะครับ Facebook ผมเต๋าสายกลางหรือโทรมาสอบถามเนาะครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สาม สอง หนึ่งเนาะครับหก สอง ห้าเนาะครับเบอร์นี้สามารถเป็นไลน์ได้เนาะครับนี่เพิ่มไลน์เนาะครับหรือทักเข้ามาถามเนาะครับว่าเฮาสิซื้อเมล็ดพันธุ์ตัวใดหว่านดีเนาะครับอัตราการงอกเนาะครับจะดีคือสูตรที่ผมหว่านเนาะครับทุกคนถ้าเฮาบ่ถนัดการปลูกลงน้ำเนาะครับเฮาก็สามารถปลูกลงดินได้เนาะครับนี่ปลูกลงดินเนาะครับนี่ต้นประมาณนี้เนาะครับทุกคนเฮาก็สามารถเนาะครับถอนกินได้แล้วเนาะครับทุกคนนี่ต้นประมาณนี้เนาะครับนี่ถ้าปลูกลงดินเนาะครับต้นเขาจะอวบงามกว่าปลูกลงน้ำเนาะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมกับบ่มีหยังหลายเนาะครับฝากพี่ฝากน้องเก่าแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานช่องเต๋าสายกลางเนาะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับสวัสดีครับ